ต่อกันที่มวยดีมวยไทยค่ะ คืนนี้เป็นหน้าที่ของศึกเกียรติเพชรที่เวทีมวยลุมพินีนะคะ มวยจะชกกันสนุกขนาดไหนติดตามกับคุณกันศรีภักดีกันเลยค่ะ
มวยไทยศึกเกียรติเพชรเวทีมวยลุมพินีเริ่มด้วยรองคู่เอกของรายการมุมแดงวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยเจ้าของรางวัลนักมวยไทยอาชีพดาวรุ่งยอดเยี่ยมเนื่องในวันมวยไทยประจำปีนี้เจอกับหนุ่มตรังน้อยสิงห์ป้อมปราบในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ตลอดการชกเป็นหนุ่มตรังน้อยที่พยายามเดินหน้าออกหมัดวางแข้งชนิดวันชัยน้อยตั้งตำรารับแทบไม่ทันแต่ตั้งหลักได้วันชัยน้อยก็สวนด้วยแข้งด้วยเข่าอาวุธหนักหน่วงจนหนุ่มตรังน้อยหมดแรงครบห้ายกวันชัยน้อยเลยเอาชนะคะแนนไปได้ คู่เอกนำรายการเป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทประเทศไทยในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ระหว่างมุมแดงซีอุยสิงห์มาวินหนึ่งในเพื่อนร่วมค่ายของร้อยเชิงที่โดนจับกุมคดีล้มมวยเมื่อวานนี้ชิงแชมป์กับชูทรัพย์สอสละชีพตลอดการชกเป็นซีอุยที่พยายามเดินลุยเตะขาต่อยหมัดเบียดเข่าแต่ชูทรัพย์วันนี้แม้เสียเปรียบอาวุธแต่หน้าเสือแข็งยกสามยกสี่ซีอุยเร่งเครื่องหวดแข้งซ้ายสวยงามจนแซงเอาชนะคะแนนกู้ชื่อกลับค่ายได้แบบสะใจ
ผมก็ต้องกู้ชื่อให้ได้ครับ ผมก็ตั้งใจซ้อมเต็มที่ไม่อู้ไม่อะไรครับ ผมก็อยากจะเอาแชมป์เหมือนกันผม
ครอบครัวผมบอกว่ายิ่งดูแลยิ่งกว่าลูกผมอีก ผมก็ support เขาเท่ากัน อยู่ที่เขาเลือกทางเดินของเขา ผมก็ดูแลทุกคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แต่คนที่ผิดพลาดไปเขา มัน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 อาจจะสายกันไปสำหรับเขาอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
นอกจากนั้นวันนี้เวทีมวยลุมพินีเตรียมจัดถ่ายทอดสดศึก ดี ซี พี World มวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ตามนโยบายของสนามมวยที่จะมีการถ่ายทอดสดมวยทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีโดยเปิดหัวศึกเพชรเกียรติเพชรเสกสรรอขวัญเมืองปะทะกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในวันอังคารที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แฟนมวยพลาดไม่ได้